ดวงท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนะฮะก็ เป็นคนลัคนาราศีเมษนะ ก็เกิด อันตอนที่ได้ตำแหน่งนายกเนี่ย เดือนกุมภาหกแปดนี่ท่านอายุห้าสิบเก้าปี นะฮะ ท่านก็เกิดวันที่ สิบสามกุมภานะ แล้วก็เอ่อมีดาว จังหวะที่ท่านได้นายกเนี่ยตอน ดาว ราหู ยกมาทับดาวเสาร์ในราศีกุมนะ เลขแปดอาราบิกนะฮะ เป็นดาวจรมาทับเลขเจ็ด ไทยเนาะที่มัน เป็นพื้นดวงนะฮะ มาทับเสร็จก็ยังไม่ได้เนาะ จนเจ็ด เจ็ดดาวเสาร์จรเนี่ยเลขเจ็ดอาราบิกสีแดงเนี่ย ยกเข้าไปราศี มีนนะฮะ แล้วก็ยกกลับ ยกกลับมานะฮะในเดือน กันยา จะสถิตที่นี่ถึงสิบสามกุมภานะประมาณสี่เดือนพอดี ที่ใช้ที่ท่านจะได้เป็นนายกสี่เดือนเนี่ย อืม ก็หมายความว่าพอ เสาร์ การถอยหลังกลับมานี่มันเป็นตัวการเร่งปฏิกิริยานะ ถ้าถอยกลับมาเนี่ยมักมักจะได้รอบรอบที่สอง จริงๆรอบแรกก็ ก็มีรูปดาวแบบนี้อยู่แต่ว่ายังไม่ได้พอถอยกลับมาปุ๊บได้ นะฮะแล้วก็การที่ราหูเข้ามาใหม่ๆเนี่ย ไปเล็งดาวอาทิตย์ของท่านเดิมที่อยู่ราศีสิงห์ ทำให้เสียตำแหน่งคือออกจากรัฐบาลไปนะฮะ แต่ว่าพอ ดาวเสาร์กลับมาทับราหูเสาจรมาทับราหูจร แล้วก็มีเสาเดิมอยู่ด้วย นะฮะเออเป็นจังหวะที่ที่ได้นะฮะได้แบบ ก็ ไม่คาดฝันเหมือนกันว่าจะไปจับจับขั้ว กับพรรคที่เคย ไม่ร่วมมือกันมาได้และ คล้ายๆอยู่คนละขั้วอนุรักษ์กับเสรีประชาธิปไตยนะ แต่ก็ยกยอมยกมือให้เพราะว่าไม่ไม่อยากให้ มีอำนาจพิเศษเข้ามา ก็เลยยอมยกมือให้เพื่อให้เป็น นายกตามระบอบ ประชาธิปไตยแบบตัวแทนนะ ก็ได้เฉยเลยได้แบบฟุกๆเลยนะ อืม แต่ คาดว่าจะมีการ ยุบสภาจริงตามที่ บอกกันไว้สี่เดือนเพราะว่าดาวเสาร์มันจะเคลื่อนกลับไปที่ราศี ราศีมีนนะฮะเสาร์ก็เป็น อริ กับดวงเมืองดวงเมืองก็ราศีเมษท่านอนุทินก็ราศีเมษนะก็สัมพันธ์ดวงเมืองพอดี ดาวเสาร์ก็กลับไปนะแต่ดาวเสาร์อยู่ประมาณสองปี หลังจากนั้นดาวเสาร์ก็จะ ก็จะจรไปทับดาวราหูเดิมของนั้นอีกเลขแปดไทยนะฮะ เลขเสาอะเลขเจ็ดอาราบิกเสา จะทับเลขแปดราหูเดิม เลขแปดไทยราหูเดิม ก็จะก็ยังดีอีกนะก็จะได้ดีอีก อาจจะได้เป็นต่ออีกนะฮะ แต่ในช่วงสองปี ไม่รู้จะมีเว้นวรรคหรือเปล่าหรือว่าจะหรือมองภาพรวมเป็นต่อกันไปเลย เพราะว่าเสาเนี่ยพอมาอยู่ที่ราศีมีนมันก็เล็งกับ เล็งกับพุธพุธเลขสี่ไทยนะฮะ เล็งกันเจ็ดเจ็ดสี่เสากับพุธนี่เป็นคู่สมพลกันอีก ก็ถือว่าให้คุณนะแต่การที่เสา ไปเป็นวินาศ เสานี่คือรัฐบาลนะ พอไปเป็นวินาศกับดวงเมืองก็รัฐบาลก็มีปัญหา นะฮะก็เกิด รัฐบาลก่อนนั้นอนุทินก็ เสาไปอยู่วินาศก็ทำให้เกิดเรื่องถูกบีบ จนต้องออกนะ และพอดีดวงท่านนายกท่านเก่าท่าน ก็มีอาทิตย์อยู่ราศีสิงห์เล็งกับแปดจรพอดีแปดหนึ่งไม่ไม่ดีนะเสียตำแหน่งนะฮะ แล้วก็ดวงท่านชัยเกษมก็มีหนึ่งอยู่ ราศีสิงห์เหมือนกันก็แปดเล็งหนึ่งอีกเหมือนกัน ก็ไม่ได้ตำแหน่ง